ต้นทุนชีวิต ต้นทุนชีวิตมีสองอย่างคือ ต้นทุนชีวิตทางโลก และต้นทุนชีวิตทางธรรม ต้นทุนชีวิตทางโลกที่เราเกิดมา มีพ่อเราแม่เราและมีตัวเรา ทุกคนคิดเหมือนกันว่าเป็นของเรา แต่มีความแตกต่างกันทางฐานะ บางชีวิตเกิดมาในตระกูลยากจนเข็ญใจ บางชีวิตเกิดมาในตระกูลร่ำรวย ใช้ชีวิตสุขสบาย ชีวิตคนรวย มีเงิน มีทอง มีที่ดินสมบัติอื่นๆมากมาย ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด เหลือใช้ ต้องทิ้งไว้ชาตินี้ เอาไปชาติหน้าไม่ได้เลย ขาดทุนเพราะความไม่มีตัวตน หมดตัวตนของเราให้อยู่ใช้ทรัพย์อีกแล้ว ในโลกมนุษย์นี้ ดูเหมือนว่าจะขาดทุนมากกว่าชีวิตยากจน เพราะย่อมเสียดายทรัพย์ที่เหลือ แต่ไม่ว่าชีวิตจะมั่งมีหรือยากจน สุดท้ายก็ต้องทิ้งร่างกายตนทั้งหมด ส่วนต้นทุนชีวิตทางธรรมมีเท่ากัน เพราะชีวิตคือการเกิดปรากฏของขันธ์ห้า มีเหมือนกันทุกชีวิต ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน ชีวิตทางโลกต่างกับชีวิตทางธรรม ชีวิตทางโลก หลงทางมีอุปทานเข้าไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่แปรปรวนแตกดับตลอดเวลา ยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราอย่างเหนียวแน่น ทั้งผู้มีชีวิตเกิดมายากจนหรือร่ำรวย ตั้งแต่เกิดจนตาย ส่วนชีวิตทางธรรมมีสองโอกาสให้ก้าวเดินคู่กันไป โดยเกิดมาได้ใช้ชีวิตทางโลกผ่านมาระดับหนึ่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา เกิดระลึกนึกได้ถึงความไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตทางโลก ที่ย่ำอยู่กับที่ จมอยู่ในความคิดที่เป็นเราทุกขณะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ในชีวิตประจำวัน รู้ได้ด้วยปัญญาที่เคยฟังพระธรรม สะสมปัญญาในชาติก่อนๆมาแล้ว จึงปรารถนาศึกษาพระธรรม เรียนรู้หลักสัจธรรมของชีวิต ในนิพเพธิกปัญญสูตร พระศาสดาทรงตรัสว่า ธรรมสี่ประการ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญา เป็นเครื่องชำแรกกิเลสคือ การคบสัตบุรุษหนึ่ง การฟังสัทธรรมหนึ่ง การกระทำไว้ในใจโดยแยบคายหนึ่ง การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่ง เมื่อได้ฟังได้ศึกษาวิชาพระธรรม คือความจริงของชีวิต ว่าเป็นเพียงธรรมะ ได้แก่ขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่เรา เหตุไม่ใช่เราเพราะขันธ์ห้าไม่เที่ยงแปรปรวนแตกสลายตั้งอยู่ไม่ได้เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เลย ใช้ชีวิตทางโลกควบคู่ไปกับทางธรรมอย่างมีความสุข หลุดพ้นจากพันธนาการความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าที่ไม่ใช่ของเรา เห็นอนัตตาคือความว่างเปล่าจากตัวตนของเราด้วยปัญญา ย่อมหลุดพ้นจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ได้สะสมสติปัญญาที่เป็นนามธรรมฝ่ายกุศล ไว้ใช้ในภพหน้า เป็นประโยชน์สูงสุดเป็นที่พึ่งในชีวิตที่เวียนเกิดเวียนตายได้แท้จริง ละความเป็นตัวตน พ้นจากขันธ์ห้าได้ตามลำดับของปัญญาตราบเข้าถึงพระนิพพาน